เครื่องยนต์ดีเซลตัวเล็กนะคะ 5.5 แรง เป็นลูกสูบเอียง ถอดฝาลานเลย ฝาลานเครื่องยนต์ ดีเซลแบบมือหมุน ดีเซลนะคะ แบบมือหมุนจะใส่ด้วยกันไม่ได้ แล้ววันนี้ฝาลานสตาร์ทเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยค่ะ สีแดงนะคะเครื่องยนต์เบนซินใหญ่นะคะ เจ๊ลอง test ทดสอบให้ลูกค้าดูนะคะจะลองใส่ให้ดู มันใส่ได้นะคะ ใช้ดันไปต้องไปใช้กับเครื่องยนต์เบนซินใส่น็อตเลย เครื่องยนต์เบนซินใหญ่นะคะ ต้องใช้กับฝาลานเครื่องยนต์เบนซินใหญ่ แต่เครื่องยนต์เบนซินใหญ่มันจะมีบูช3ตัวรองน็อตนะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัวเล็ก 5.5 แรง ลูกสูบเอียงแบบนี้นะคะ บูชไม่ต้องใส่ถอดแค่น็อตจากฝาลานออกมา แล้วก็เอาฝา ลานสตาร์ทเบนซินนะคะ รุ่นใหญ่นะคะ ต้องรุ่นใหญ่เท่านั้นใส่เข้าไป กับเครื่องยนต์ดีเซล ลูกสูบเอียงนะ